สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่น้อยโพงามร่ำไห้เปิดใจถ้าแม่น้อยเป็นแม่แตงโมจะทำอย่างไรแม่น้อยโพงามเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มเรื่องราวชีวิตการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวความรักที่มีต่อหญิงรัฐาลูกสาวในการเลี้ยงลูกที่บอกว่าต้องเสียสละชีวิตต่อชีวิตเลยโดยตอนหนึ่งในรายการเมื่อถูกถามว่าถ้าแม่น้อยเป็นแม่ของแตงโมนิดาแม่น้อยตอบทันทีว่าคนนั้นตายไม่ต้องถามมึงตายถ้าเขาเอาเงินมากองตรงนะแม่น้อยตอบเลยว่าไม่เอา สามสิบถึงห้าสิบ ล้านแม่น้อยก็บอกไม่เอาแล้วฉันจะสืบด้วยตัวเองด้วยตายลูกฉันทั้งคนเธอหญิงเจ็บหน่อยเดียวเขาไปล้มฉันยังร้องไห้สามวันเจ็ดวันเลยแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นแผลอยากให้ลูกเป็นนางงามไม่อยากให้เป็นแผลติดตัวแม่น้อยบอกด้วยว่าแม่จะไม่ไปรบกวนคนอื่นเลยแม่จะสืบด้วยตัวเองแม่อยากจะรู้ว่าเขาตายยังไงให้ฉันเก็บอยู่ในใจฉันพอแล้วฉันไม่เดือดร้อนใครทั้งสิ้นโดยแม่น้อยถึงกับร่ำไห้หนักบอกสงสารเขาพร้อมทั้งบอกว่าให้โมไปสู่สุคตินะลูกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ